เสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วงั้นไปเลยไหมครับคุณหนู
เดี๋ยวสิ
แค่ไปดูตัวเนี่ยไม่อันตรายหรอกนะครับไม่ต้องจับมือก็ได้
ฉันไม่ได้อยากไปซะหน่อย นายก็รู้ว่าคุณพ่อบังคับนี่นา จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม บีม ชา รอนานไหม
ไม่นานเลย แล้วมาดูตัวทำไมต้องพาฉันมาด้วยอ่ะ
ก็ให้ช่วยสแกนไง
อืมได้ดิ อ้าวว่าแต่บอดี้การ์ดคนใหม่เหรอนะเนี่ย
อืม <laughs> ก็งั้นๆอะ
คุณบีมครับผมถือกระเป๋าให้ไหมครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปกันดีกว่า
เชิญนั่งครับน้องเชอ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งเลยครับคุณบีม
ขอบคุณค่ะ
น้องเชอตัวจริงน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวจริงพี่ก็หล่อเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เพื่อนนะคะ ชื่อบีม ส่วนคนนี้บอดี้การ์ด ไม่ต้องมาสนใจหรอกค่ะ
ครับ งั้นเราสั่งอาหารกันดีกว่านะครับ
ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ หล่ออะไรนักหนานะไม่เห็นจะหล่อเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าคุณบอดี้การ์ด
เปล่าครับ
หึงก็บอกหึงสิ
เปล่าซะหน่อยผมไม่ได้หึง
อ๋องั้นก็โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปดูหนังกับเขาต่อ
ผมหึงครับ ผมไม่อยากให้คุณมีใครอ่ะผมอยากให้คุณมีแค่ผมคนเดียว พูดอะไรออกไปวะเนี่ย
เราทานกันเสร็จแล้วอะไปหาอะไรทำต่อดีไหมคะ
ไปดูหนังกันดีกว่าไหมครับ
ไปสิคะ แต่ว่าคุณฟีฟ่าต้องไปกับบีมแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะครับ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่พอดีว่าฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เกรงว่าเดี๋ยวเขาจะงอนนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ คุณบีมครับ ไปดูหนังกันครับ
ได้ค่ะ
เร็วครับรอบหนังฉายแล้วรีบหน่อย
ยิ้มอะไร
เปล่าครับ
งั้นกลับบ้านดีกว่า
คุณหนูครับ ไหนๆก็ออกมาแล้วอ่ะงั้นเราไปเดินเล่นกันดีไหม
ไปดีไหมนะ
ไปเดินเล่นกับผมเถอะนะนะ
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ